สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไป สำบายดีกันสุขสุขคน มากินข้าวนำยายบุญ สิได้บ่ดอกล่ะนี่เฮ็ดคลิปนี่ก็ได้มันสิติดลิขสิทธิ์อีกซะแล้วหลานเปิดเพลงหึมๆอยู่ข้างบ้าน มากินข้าวสวยเพลงง่ายเหรอพี่น้อง ข้าวเช้าไงตาเหลือก เว้ย เว้ยปอกบ่ได้แกะบ่ได้ แกะบ่ได้แกะบ่ได้ เนาะ ปลาแดกบองมือละกระปุกกระปุกพี่น้องเบิดมือละกระปุกกระปุก
แล้วก็ทำใหม่หมดแล้วก็ทำใหม่
หมดแล้วก็จะทำใหม่ทำใหม่ร้านวะ กินข้าวก่อน
อย่างนี้
ได้ยังกินมาตีมือนี่
What?
ได้ยังกินมาตีมือนี่ ปลาทอด ปลาแห้งปลาแดดเดียวแล้วก็ อันเนื้องัวพี่น้อง
ฉันรักเธอที
ทอดเนื้องัว่
สุด
สมผักนี่แหละก็สิแกะปลาแดกเนี่ยมันหยังเนี่ยแกะปลาแดกบองเพราะว่าหยังเนี่ยเพราะว่าสิกินกับสมผัก อันนี้ก็ต้มอันปากน้ำงัว
เอาเลยที
ของหวานผลไม้ก็เมรอนบักแตงโมกินบ่
ไหน ไหนอ่ะ
น้องฟางกินไหม
ไม่กินค่ะ
กินแตงโมไหมล่ะ
เราว่า
ยังบ่ทันได้อาบน้ำล้างหน้าเปลี่ยนผ้าเลยน้องฟางอ่ะ
เปลี่ยนผ้า
จะมาหัวเราะฮีๆเลย
เปลี่ยนผ้า
มามาพี่น้อง กินน้ำกันยิงข้าวน้ำกัน ปวด นี่ก็สิบ่ไปหาหมออีกหรอกมื้ออื่นยังสิไป
ยายปูขา อัน
นี่มันเป็นใบเสร็จใช้ได้เอาไปเล่นเลย
ไล่
โอ้ย ปลาคอ กินข้าวเช้าสวยๆเสียวพูดแล้วบัดนี้ บ่าย 3บ่าย 4 โมงแล้วพี่น้อง ปลาแดกบอง ยูทูบเบอร์สูตรยายบุญ อากาศร้อนหลาย สองคืนแล้วพี่น้องน้ำขึ้นก็เลยเปิดพัดลม สมพักเขียวก็พอดีเลยที่ยำได้ มันก็ปลาแดกบอง เข้ากันปานหยัง กินข้าวกัน กินข้าวแล้วก็สิซอยไหลสินั่งเว้าเรื่อง ผู้บ่าวฝรั่งสู่ฟัง แซ่บแซ่บ แม่มิ่มถือกินต้มผัก กินต้มผักปลาแดกบอง เขาคั่นให้หยัง คั่นใส่ต้นกระเทียม แล้วพวกใส่กะหล่ำ โอ้ย แข้วบ่ดีก็หยังบ่ได้เด้นี่ ยังปอห้องกิ๊กกิ๊กอยู่ ไป อะไรก็ตัดมาสวยมือละหน่อย ไปหากินข้าวเลย หากินข้าวเลยสองตัวเนี่ย เอาของกินมากินเนี่ย เสาร์อาทิตย์ก็เลยบ่ไปหาหมอมื้อนี่เป็นมื้อหมอนัด เบิ่งอาการ เตรียม เลเซอร์ออก มันดีขึ้นบ่อิหยังสินะ บ่ดีพี่น้องบ่ดีขึ้นเลย ยายบลก็เป็นคนอยู่ซื่อบ่เป็นมัน เที่ยวไปแต่โรงพยาบาล2 อาทิตย์งานการบ่ได้เฮ็ดไรก็บ่ได้ซอยสวนผักก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้ปลูก อดบ่ได้ก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดมันก็ปวด
แม่ ทำไมไม่เอาหนูไปด้วยอ่ะ
มันโทร ตอนไปส่งยี่แตวมันโทรมาอีกรอบนึงเพราะหนูกดโทรกลับไปไม่สามารถติดต่อเลขหมายได้พะนะ
บอกไปเลย
ฮะ
บอกมันไปเลย
ลบแล้ว แต่ว่าเราไป
มาเนี่ยมาทุกครับกัน เบา เบา เต่าไปสายบุ๊ก ทุกครับก่อนเร็ว ทุกครับ FC ก่อน เอาทุกครับ FC ก่อนเร็วๆนี่มาทางนี้
ได้
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ ดูตัวเอง
คือสิเก่ง
ดีครับ น้องเปามาจากไปเที่ยวครับบอกนู่นนู่นดูตัวเองในกล้อง
มันคือสิเก่งแท้ว่ะหูหอดซื้อติ
จับ จ๋า
โทรกลับมา
เปาไปเที่ยวมาครับ
โทรกลับมาว่าฮัลโหล
ไปเที่ยว
ไม่
ไปเที่ยว
เอาปลาหนูมาโถ
สองตู่ กินข้าวไหมลูกข้าวไหม
แต่ยังลูกเอามา
มันน้ำหาเต่าอ่ะน้องฟางเต่ามันอยู่ใส่แล้วฟาง
เราอยู่ข้างบ้านนั่นเด้
ไปดูสิเต่าเห็นเต่าไหม เห็นเต่าไหมดูดิ
เก่งค่ะเก่งแน่ขอมือหลังเห็นแม่บอกให้ FC ฟังเลยเด้อ พอโทรกลับไปไม่สามารถติดต่อได้ค่ะนะ
เห็นไหมล่ะ เป็นหยังก็ไปเห็นได้บนกินเขา โฮมห้ากับพ่อกับลูกกับเต่า มันกินบ่พร้อมกันพี่น้อง เพราะว่าหยัง
เต่า
ยายบนนี่ตื่นขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตัวสิให้อาหาร
เต่า
หอยหดผักหดมี ตัวสิแล้วนั่นแล้วนี่ พอแล้วก็อดบ่ได้แล้วก็กินก่อน อย่ามาใส่ของยายมาลูก แล้วกินก่อนแล้วก็กินยา ยายบนเนี่ยกินสวย ส่วนจะเฮ็ด หดผักให้อาหารหอย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตัวสิแล้วนะพี่น้องมันก็เลยสวย กินแล้วก็สิ จ่อยไหล จะเลี้ยงผัวสู้ฟัง FC พี่น้องเฮารอติดตามว่า ยายบลสิเว้าเรื่องฝอฝรั่งเยอรมันเป็นจั่งใด คลิปนี้ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังเว้า เดี๋ยวสิเอาไหลมาสวย เอาไหลมาสวยแล้วก็เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ปากน้ำงัวก็แซ่บอยู่ ยายบลบ่เคย ให้ไปซื้อกินเองนะบ่ซื้ออันนี้พอแล้วซื้อมาเด่น ปากน้ำง่วงในเวทีมันปากมันล่ะ ตอนมาต้ม ต้มเปื่อยต้มจ้ำ ให้หมาให้หมาลูกให้หมา คือบ่ให้หมา
หนู หมู
กินแตงโมแตงโม โม่เพิ่นว่า ไปเที่ยวไหนมา ปาไปเที่ยวไหนมา ไปดูเต่าที่ไปดูเต่าปะ เต่าหายไปไหนแล้วเต่า
ปลาว่าแข็งติแม่ หึ ปลาแข็งวะ
ก็แข็งเหรอปลาแห้ง
เปล่า ปลาไหลมาแปลงปลาหรือยัง
นี่ยายกับสาสางว่างข้างกัน ผมบอกไปพี่น้องฮ้อน
เปล่าหัวตกลงไปนะ
ไปเดี๋ยวปอง กินหลายๆเดี๋ยวตอนบ่ายมันเขาไม่ได้ โอ้ย หันกระปุกลงที่กระจก เอาเดี๋ยวเราพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าว กินกับบ่เบิดอีหยังดอกยังคือเก่ายังคือเก่าน้อง กินผู้เดียว สำบายดีสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ